พี่บูมเปลี่ยนชุดไว้แล้ว เอาบูมเอาเปลี่ยนชุดเลยอะ มา มาผู้สาวมาแบบนี้เลย
ตาจ๋ายายจ๋าก้อยมาแล้วจ้า
ตาครับยายครับกกกะมาละเด้อครับ
อ้าวกกกับก้อยมาแล้วบ่ลูก คือมาหอดคำแทละยายกับตา นั่งทาตะโดนแล้วเลยลูก
กะน้องก้อยหั่นล่ะครับซ้อมลำบ่แล้วจักเทื่อกกกะนั่งถ่าจนว่าเฮ็ดการบ้านแล้วล่ะครับ
โอ้ยเนาะพี่กกก็น่าจะรู้บุญบั้งไฟพญานาคบ้านเฮาไผไผก็มุ่งหน้ามาโพนพิสัยเฮาในฐานะคนโพนพิสัยก็ต้องมีหน้าที่เป็นเจ้าบ้านที่ดีคอยต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองอีกทั้งศรัทธาที่เฮามีต่อองค์พญานาคการฟ้อนรำบูชาพญานาคก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของเฮาแม่นบ่จ้าตาจ๋ายายจ๋า
ก็ได้ แต่ว่ากกกับก้อยสิต้องไปอาบน้ำอาบทา กินข้าวแลงเฮ็ดการบ้านให้แล้ว แล้วตาจังสิเล่าสู่ฟังลูกเอ้ย
จ้า
ครับ
ตำนานเมืองปากห้วยหลวงนะครับพี่น้อง
แล้ว เป็นดินแดนแห่งประวัติศาสตร์ที่สำคัญแห่งหนึ่งของอาณาจักรล้านช้างศรีสัตนาคณหุตเชื่อกันว่าน่าจะมีความเป็นบ้านเป็นเมืองมาตั้งแต่สมัยทวาราวดีตอนปลายสมัยพุทธศตวรรษที่สิบเจ็ดถึงพุทธศตวรรษที่สิบแปดเดิมชื่อเวียงปากห้วยหลวงดังปรากฏชื่อเมืองในพงศาวดารประวัติศาสตร์ของชาวลาวที่มหาศิลาวีระวงศ์ได้เรียบเรียงไว้เมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด พระเจ้าฟ้างุ้มแห่งอาณาจักรล้านช้างศรีสัตนาคณหุตยกทัพมาตีเวียงจันทร์เวียงคำเวียงปากห้วยหลวงและเมืองตะบองรวบรวมไว้ในอาณาจักรของพระองค์แล้วให้เวียงปากห้วยหลวงเป็นเมืองลูกหลวงมีฐานะเช่นเดียวกับเวียงจันทร์มีพระยาปากห้วยหลวงเป็นเจ้าเมือง บุคคลสำคัญของเมืองปากห้วยหลวงประกอบด้วย พระยาปากห้วยหลวงหรือท้าวคำเต็มซ้า ราชโอรสของพระยาสามเสนไทยไตรภูวนาถกษัตริย์เมืองหลวงพระบาง มาเป็นเจ้าเมืองเวียงปากห้วยหลวงเรียกว่าพระยาปากห้วยหลวงตั้งแต่ปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เจ้าชายมุย โอรสของพระองค์ ได้เป็นพระยาปากห้วยหลวงต่อจากบิดา ต่อมาท้าววังบุรี เจ้าเมืองหลวงเวียงจันทร์ขึ้นเสวยราชที่เมืองหลวงพระบาง เจ้าชายมุยได้ขึ้นครองเมืองเวียงจันทร์แทนมีพระนามว่า สมเด็จพระชัยจักรพรรดิแผ่นแพ้ว แดนเมืองสอง ที่พระเจ้าโพธิสาราช ผู้ครองเมืองเชียงทองช่วงปีพุทธศักราช สองพันหกสิบสาม ถึงพุทธศักราช สองพันเก้าสิบสาม จารึกข้อความว่า
ข้อยกับวัดกับพระ ตาซายมุย และลุงจันทร์ ได้หยาดน้ำไว้ว่า ไผยังถอนไปหาชุน ให้เอาไว้ดังเก่า
และได้กล่าวถึงกุศลกรรมของพระยาจันทร์ที่ได้อุทิศที่ดิน ไร่ ที่นา และข้าทาสแก่วัดแดนเมือง เพื่อพระองค์มาบูรณะวัดและสร้างหลักศิลาจารึกนี้
ในรัชสมัยพระยาแสนสุรินทร์ลือชัย เมืองปากห้วยหลวงถือว่าเป็นเมืองที่เจริญ และมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับนครหลวงเวียงจันทร์มากทรงมีพระราชธิดาสามพระองค์คือ เจ้าหญิงสุข เจ้าหญิงเสริม เจ้าหญิงใส และเมื่อพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชได้ขึ้นครองราชย์ พระเจ้าชัยเชษฐาธิราชได้ทรงย้ายเมืองหลวงมาตั้งที่นครเวียงจันทร์ ในปีพุทธศักราช สองพันเก้าสิบสาม และทรงแต่งตั้งพระยาแสนสุรินทร์ลือชัยเป็นเจ้าเมืองปากห้วยหลวง ต่อจากพระยาจันทร์ ดำรงตำแหน่งเสนาบดีกลาโหมหรือเพียเมืองแสน อีกทั้งเป็นกำลังหลักในการไปตีเมืองเชียงแสนครานั้น พุทธศักราช สองพันเก้าสิบสี่ พระเจ้าชัยเชษฐาธิราชได้เสด็จมาสร้างวัดถิ่นดุงปัจจุบันชื่อวัดพดุงสุขและมีการบูรณะวัดวาอารามเป็นจำนวนมาก พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบสี่ สมเด็จพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช ทำสงครามกับกองทัพพระเจ้าบุเรงนองกษัตริย์ของพม่ายุคนั้น ได้ ยกทัพมาตีเวียงจันทร์ โดยพระองค์ได้นำกำลังไปตั้งหลักที่ปากงึม ดังปรากฏหลักฐานที่ คูเมืองของพระธาตุที่วัดถิ่นสร้อย บ้านปากงึม ตรงข้ามกับหนองกุ้ง อำเภอโพนพิสัยนั่นเอง กองทัพพม่านำไพร่พลตามไป และได้ทำขัวหรือสะพานข้ามแม่น้ำโขง บริเวณดอนสังคลีบ้านใหม่ แต่ก็ถูกกองทัพของพระชัยเชษฐาธิราชซุ่มโจมตีแบบกองโจร จนพระเจ้าบุเรงนองถอยทัพกลับไป สมเด็จพระชัยเชษฐาธิราชจึงได้เสด็จกลับเวียงจันทร์ และได้เสด็จสวรรคตในปีนั้นเอง
อาตอนนี้กับคนยังแน่นยังเต็มอยู่นะพี่น้องเนาะสามทุ่มกว่าแล้วนะครับ
มาปกคร่องอยู่เสมอ ความสัมพันธ์ต่อเนื่องเช่นนี้จนมาถึงสมัยรัตนโกสินทร์
นี่ก็ชมแสงสีเสียงไปด้วยนะครับ
พร้อมกับเปิดประวัติศาสตร์หน้าใหม่ สู่เมืองโพนพิสัยในปัจจุบัน
อ้าว มา เออ จ้าจ้าจ้าอ๋อขอบคุณครับ
โพนเอ่ยโพนพิสัย
จ้าจ้าจ้า <laughs> จ้าจ้าจ้า
เลืองลือไกล แต่นานมา นานและอ่อนสอนเกินกล่าวขานโพนพิสัยมีตำนานเหล่าลูกหลานจำให้ดีเหล่าลูกหลานจำให้ดี นาคาพ้นลูกไฟ แดงสดใส จากวารี บูชา องค์ผู้มี ในคืนที่จันวันเพ็ญในคืนที่จันวันเพ็ญ
หลวงพ่อพระเสียร พระพุทธรูปคู่เมืองโพนพิสัย พระพุทธรูปสำคัญอีกองค์หนึ่งของจังหวัดหนองคาย มีเรื่องเล่าว่าในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเก้า ครั้งพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สาม ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาศักดิ์พลเสก เป็นแม่ทัพใหญ่ กับพระยาราชสุภาวดี ต่อมาคือ เจ้าพระยาบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี ไปปราบกบฏพระเจ้าอนุวงศ์ที่เมืองเวียงจันทร์ ชาวบ้านได้นำพระพุทธรูป และสมบัติมากมายไปซ่อนที่ภูเขาควายใกล้เมืองมหาชัย เพื่อหลีกเลี่ยงหนีสงคราม เมื่อสุขสงบ พระยาราชสุภาวดี ได้กวาดต้อนครัวเรือนเวียงจันทร์ไปที่พระนคร พร้อมอัญเชิญพระบาง พระแทรกคำ พระฉันสมอ พระเสริม พระสุข พระใส พระแก่นกัน พระเงินหล่อ พระเงินบุก พระส่งน้ำ พระนาคสวัสดิ์แก้ว และพระเสียร ลงแพ ล่องมาตามแม่น้ำงึม และออกไปที่ปากน้ำงึม สู่แม่น้ำโขง ตรงข้ามบ้านหนองกุ้ง ต่อมาในสมัยรัชกาลที่สี่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทราบ ถึงพระกัน ถึงความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อพระเศียร จึงโปรดให้อัญเชิญไปยังพระนคร แต่ด้วยบุญบารมีองค์พระได้ตกจากหลังช้างขบวนอัญเชิญ ทำให้พระกันด้านขวาหัก ชาวเมืองเชื่อว่า ท่านไม่ต้องการจากไปที่ใด อยู่เป็นขวัญคู่เมืองและเป็นสีแห่งความศักดิ์สิทธิ์ของเมืองโพนพิสัยตราบถึงปัจจุบัน